พอเราได้โครงเรื่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือการพูดเปิดค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเรื่องนะคะ สิ่งที่ต้องห้ามมากๆเลยอย่า เล่าเรื่องโดยการบอกว่าวันนี้จะมาเล่าอะไร สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่าเรื่องเอ่อชีวิตรักของเงาะเองค่ะอะไรแบบนี้ค่ะมันจะเป็นอะไรที่คือมันไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะแต่มันมันเก่าแล้วมันเชยแล้วมัน มันไม่น่าดึงดูดใจเพราะคุณเปิดด้วย what ค่ะฉันจะมาเล่าอะไรจำได้ไหมคะโครงสร้างของ what มันจะทำให้สมองส่วนหน้าของคนทำงานคือการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองเออจะอยากฟังไหมชีวิตของเงาะและเกี่ยวอะไรกับฉันทำไมฉันต้องอยากรู้ด้วย นะคะวันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องไอ้นี่ค่ะหนูจะมาเล่าเรื่องไอ้นั่นค่ะตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วเราจะต้องแทนมันด้วยอะไร สิ่งที่เราสามารถแทนได้คือ แทนด้วยการตั้งคำถามค่ะการตั้งคำถามจะสามารถ engage หรือทำให้คนดูมีส่วนร่วมกับเราได้ทันทีเช่น ใครในที่นี้ เคยผ่านประสบการณ์อกหักมาบ้างนะคะอ่ะอย่างเงี้ยนะคะคนดูมีส่วนร่วมทันทีบางคนบอกโอ้อยากอกหักใครยังไม่เคยอกหักเลยด้วยซ้ำแม้เขาจะตอบบวกหรือลบก็ตามสมมุติว่าเขาไม่มีใครยกมือเลยเราก็อย่าไปทำเป็นตื่นเต้นตกใจนะคะไม่ใช่พอคนไม่ยกปุ๊บอ่า ไม่มีเลยเหรอคะ บายไปดีกว่าอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะสมมุติว่าเขาไม่ยกมือเราก็โอ้โหดีใจด้วยนะคะ ไม่อกหักนี่ถือว่าเป็นเป็นบุญมากๆทำบุญมาดีมากนะคะลองลองฟังเรื่องนี้ดูเผื่อไว้ไม่ได้เผื่อว่าพี่ๆทุกคนจะอกหักนะคะ กันเอาไว้จะได้ไม่ต้องมาเจอประสบการณ์แบบที่ง้อเคยเจออ่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถแชร์ออกไปได้ในลักษณะของการคำถามแล้วก็ให้เขาจำได้ไหมคะ What's in it for me ต่อให้เขาไม่เคยอกหักแต่ก็ไม่รู้นะว่าในอนาคตเธอจะเป็นยังไงฉะนั้นป้องกันไว้ไหมถ้าเธอฟังเรื่องนี้ป้องกันนะ วิธีการพูดเปิดจึงจำเป็นจะต้องนอกจากตั้งคำถามแล้วจะต้องทำให้คนฟังรู้ได้ในทันทีว่าเขาจะได้อะไรหรือมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตฉัน ข้อต่อมาข้อห้ามอีกข้อหนึ่งนะคะคือการพูดอารมณ์เช่นวันนี้จะมาเล่าเรื่องประทับใจค่ะ คุณประทับใจไม่ได้แปลว่าฉันจะประทับใจด้วยนะจ๊ะนึกออกไหมจ๊ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องน่ากลัวค่ะวันนี้จะมาเล่าเรื่องตลกอู้อันนี้หนักเลยนะคะวันนี้จะมาเล่าเรื่องตลกนี่อื้อหือความคาดหวังสูงปี๊ดเลยนะคะคนบางคนฉันจะมาเล่าเรื่องตลกค่ะ <laughs> ขำขำนำค่ะคนฟังนั่งตาค้างเงี้ยค่ะท้องมวนแล้วนะคะไม่รู้กูจะขำตอนไหนนะคะนึกออกไหมคะอันนี้ไม่ได้นะคะงั้นเวลาที่เราจะเล่าเรื่องเราอย่าไปบอกอารมณ์ก่อนมาเล่าเรื่องเสียใจค่ะ ไม่เอานะคะวันนี้ สิ่งที่ง้ออยากจะมาแชร์ ใครในห้องนี้เคยผ่าน ความพลัดพรากมาบ้างคะ ใครเคยสูญเสียคนในครอบครัวมาบ้างคะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยสูญเสีย ง้ออยากจะ แชร์ให้ฟัง ถึง โมเมนต์ของช่วงเวลาที่มีค่าที่เราเคยได้อยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะเล่าเรื่องต่างๆให้เขาฟังได้แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณจะต้องไปสรุปเรื่องให้เขาฟังก่อนนะคะสำหรับครู ครูรู้สึกว่าการสรุปเรื่องเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นครูนะครูจะเลี่ยง นะคะครูอาจจะเปิดแค่ว่า ใครเคยผ่าน ช่วงเวลาของความสูญเสียบ้างไม่ว่าจะจากเป็นจากตาย ของหายอะไรก็ตามในชีวิตผมเชื่อว่าสิ่งนี้พวกเราทุกคนเคยมีประสบการณ์ร่วมในเรื่องนี้กันเห็นไหมคะให้เราค่ะ engage ให้เขาเป็นส่วนเดียวกันกับเรื่องเล่าการพลัดพรากมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ใครในที่นี้ทุกคนเขาจะสามารถอินกับเราได้เราหาเรื่องที่คนเขาจะอินร่วมกันกับเราได้แล้วเราก็เปิดด้วยคำถามแต่ ต้องระมัดระวังอย่าใช้คำว่าทุกคน นะคะในการเปิดเราจะบอกว่าง้อเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เคยผ่านการสูญเสียมาแล้ว บางคนเขายังไม่เคยอ่ะเอาแกมาแช่งฉันทำไมเนี่ยนึกออกไหมคะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าทุกคนให้ใช้คำว่า หลายๆคนอาจจะเคยผ่านประสบการณ์การสูญเสียมาบ้างใครในที่นี้เคยผ่านประสบการณ์การสูญเสียมาบ้างคะอย่างนี้เป็นต้นนึกออกไหมคะเราสามารถ engage คนได้ทันทีด้วยคำถามนะคะสิ่งที่ ห้ามอย่างมากคือการที่เรามาบอกว่าเรารู้สึกอะไรตั้งแต่ต้นข้อเสียของมันคือการสร้างความคาดหวังที่ทำให้คนคนฟังเขาจะรู้สึกคาดหวังอะพอเราบอกว่าเป็นเรื่องที่ง้อเสียใจมากๆง้อเสียใจเขาเสียใจหรือเปล่าไม่รู้เราพูดคำว่าเสียใจเขาไม่เสียใจจำได้ไหมคะเราทำให้เขาเสียใจโดยทำให้เขาเห็นภาพแสงสีเสียงกลิ่นรส เด็กน้อยคนหนึ่ง ที่สูญเสียคุณพ่อ ครูไม่จำเป็นต้องบอกเลยนะคะว่าเฮ้ยครูเสียใจมากตอนพ่อครูเสียครูร้องไห้เสียใจแงแง ครูพูดให้ตายอ่ะคนฟังก็ไม่มีทางร้องไห้ไปกับครูไม่มีทางรู้สึกหรือมีอารมณ์ร่วมไปกับกับเด็กหญิงเงาะในวันนั้นแต่สิ่งที่ครูจะทำให้เขาอารมณ์ร่วมได้คือการบอกอะไรคะ บอกภาพแสงสีเสียงกลิ่นรสและเสียงในความรู้สึกนะคะภาพในหัวของเด็กผู้หญิงคนนั้นต่างหากนะแทนที่ครูเงาะจะบอกว่าเด็กคนนั้นเสียใจเสียใจครูเงาะบอกเลย ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสามค่ะ ป้าครูเงาะมารับเป็นปกติป้าครูเงาะมารับทุกวัน ตอนบ่ายสามเด็กผู้หญิงหกขวบปหนึ่ง ใส่เอี้ยมแดงนะคะกระโปรงจีบรอบถักเปีย เดินออกมาอย่างเหมือนกับทุกวันของเขาค่ะ ป้าเขาก็จับมือเด็กหญิงเงาะไว้ ป้าของเงาะไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงค่ะไม่ได้มีเวลาให้ให้เด็กหญิงเงาะได้ตั้งตัว ป้าของเงาะพูดออกมาว่า เงาะ เงาะไม่มีพ่อแล้วนะลูก จังหวะนั้นครูจำได้ว่า ครูสวนป้าไปทันทีเลย ว่าป้าพูดแบบนี้ได้ยังไงพ่อเงาะอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ตอนนั้นคุณพ่อครูเงาะป่วยค่ะ ครูเงาะเป็นเด็กไม่รู้หรอกว่าคุณพ่อป่วยหนักแค่ไหน แต่เรารู้แค่ว่าพ่ออยู่โรงพยาบาลสิ่งที่ครูเงาะทำได้คือสวนป้าไปว่าป้าพูดแบบนี้ได้ยังไงพ่อเงาะอยู่โรงพยาบาลนะ ป้าครูเงาะตอบกลับมาว่า พ่อเงาะเสียแล้วลูก มือของครูค่ะมันเย็น ขาของครูเย็น ครูจำได้ว่าภาพในหัวของครูมันเกิดขึ้นเร็วมาก ภาพของพ่อที่ชอบเล่นเครื่องบินกับครูครูจะขึ้นไปอยู่บนขาพ่อแล้วพ่อจะยกสูงๆพ่อเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเป็นทหารที่แข็งแรงพ่อจะมีเคราเล็กๆนะคะที่เวลายกลูกขึ้นมาแล้วชอบเอาลูกมาใกล้ๆแล้วทำให้ลูกจั๊กจี้ ลูกทุกคนจะชอบต่อคิวเล่นเครื่องบินกับพ่อ ครูจะเห็นภาพตัวครูที่ลงจากรถ แล้วพอพ่อส่งที่โรงเรียนอนุบาลครูจะรีบวิ่งเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงเรียนแล้วก็วิ่งมาบอกพ่อว่าหนึ่งสองสามเพื่อที่ครูจะวิ่งเลียบ ประตูรั้วโรงเรียนไปให้สุดรั้ว เพื่อที่ครูจะได้อยู่กับคุณพ่อนานๆครูรักพ่อมากค่ะครูเรียกว่าเป็นลูกสาวของพ่อได้เลย ภาพเหล่านั้นมันตีวนเข้ามาว่าเฮ้ยฉันจะไม่ได้ขึ้นไปอยู่บน หน้าแข้งนั้นแล้วจะไม่มีใครไปส่งแล้ววิ่ง เลียบถนนไปกับคุณพ่อกับเราอีกแล้ว ครูขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะอาจจะอารมณ์ค้างนิดนึงนะคะแต่ครูแค่จะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่า เราไม่ต้องบอกหรอกว่าเราเศร้ายังไง เราแค่ให้ภาพ เราแค่ให้ความรู้สึก เราแค่พูดเสียงในหัว ของเราว่าวันนั้นเด็กคนนั้นเขาอยู่กับสภาวะอะไรโอเคไหมคะฉะนั้นสิ่งต้องห้ามหนึ่งอย่ามาบอกว่าวันนี้ฉันมาฉันจะมาพูดอะไรสองอย่าบอกว่าวันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องที่ฉันรู้สึกอะไร สิ่งที่คุณจะต้องทดแทนเข้าไปคือ ตั้งคำถามเชื้อเชิญให้คำถามให้ทุกคนเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับเราสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอยากฟังนอกเหนือจากคำถามยังมีอีกอันหนึ่งที่จะช่วยได้คือเรื่องของสถิติ ข้อเท็จจริงที่มันช็อกที่มันว้าวที่มันทำให้คนฟังรู้สึกอยากที่จะมีส่วนร่วมเช่น คุณรู้ไหมคะว่าที่เราเดินไปบนท้องถนนเนี่ย ในทุกสิบคน จะมีผู้ป่วยที่เป็นโรคจุดๆๆๆจำนวนสี่คนสมมุตินะคะนี่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาหรืออาจจะบอกว่าคุณทราบไหมคะ ผู้หญิงที่เราเห็นอยู่บนท้องถนน ในร้อยคน จะถูกทำร้ายสามสิบคนอันนี้คือตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมานะคะ แล้วหนึ่งในนั้น คือดิฉันค่ะป้าบนี่คือการเปิดเรื่องแบบฮุกค่ะเขาเรียกว่าเปิดด้วยภาวะช็อกปากค้างนะคะการเปิดเรื่องสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคือจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าน่าติดตาม ชวนสงสัย และช็อกนะคะ intrigue นะคะน่าติดตาม curiosity น่าสงสัยเฮ้ยแล้วยังไงต่อและอันสุดท้ายคือช็อกเกิดสภาวะอึ้งในการรับรู้เรื่องราวเหล่านี้นี่คือตัวอย่างของการเปิดเรื่องที่ดีนะคะส่วนการปิดปิดอย่างไรให้มันจดจำปิดโดยการลิงก์กับตอนที่เราพูดเปิดไว้ค่ะ ให้มันเชื่อมเรื่องกันให้ได้นะคะ ผูกให้มันเป็นธีมเดียวกันให้ได้ปิดโดยการที่เราสามารถฝากให้คนทำคนฟังสามารถเอาไปคิดเอาไปทำเอาไปต่อยอดอะไรได้สิ่งนี้สำคัญมากเพราะบางคนจบแล้วจบเลยแต่อย่าลืมที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นว่าฉันมาพูดเรื่องนี้เพื่อให้เขา ได้รู้สึกอะไรเพื่อให้เขาไปทำอะไรฉะนั้นอย่าลืมที่จะฝากให้เขาไปทำอะไรบางอย่างนะคะจบด้วยการเรียนรู้บทเรียนของเราแล้วก็แบ่งปันอยากจะแชร์ให้ทุกคนไว้เผื่อให้ทุกคนไปจุดๆๆๆอะไรก็ว่ากันไปนะคะการจบที่ดีจะต้องจบช้าๆอย่าจบแบบห้วนๆนะคะขอให้ทุกคนไปทำตามที่บอกนะคะ ห้วนมากเลยนะคะอยู่ดีก็ตกเหวลงมาแบบนี้ฉะนั้นเราสามารถบอกว่า ฉะนั้นพวกเราทุกคน เราเป็นเพศแม่ นะคะเราเนี่ยสมมุติเราจะสรุปเรื่องนี้นะคะเราก็จะบอกว่าเราเป็นเพศแม่ เราเป็นเพศที่อ่อนโยนแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องอ่อนแอ เราต้องเลือกที่จะยืนแล้วขีดเส้นบอกจุดยืนของเราบอกให้โลกรู้ว่าฉันรักและเมตตาผู้หญิงคนนี้มากแค่ไหน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายเรา ขอบคุณทุกคนมากค่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะให้เราหาทาง landing ในลักษณะของการค่อยๆลงเราเรียกกฎนี้ว่ากฎห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่งนะคะคือตื้อดึงตื้อดึงตึง เราเป็นคนที่เคารพตัวเองฉะนั้นบอกโลกว่าคุณไม่มีวันที่จะทำร้ายเรา ขอบคุณค่ะนึกออกไหมคะให้มันมีห่วงห่วง แล้วจบอย่าไปจบแบบวุบเดียวอย่างนี้คนดู เสียวท้องนะคะวูบอะค่ะนะคะฉะนั้นเวลาลงหาทาง landing ให้สวยงามก็จะทำให้การเล่าเรื่องของคุณเนี่ย เด็ดขาด